ครับผมสวัสดีครับ ผมอดีตทหารพราน บัณฑิตคำศรีเมืองนะครับสังกัดกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าสองศูนย์ อินทรีเหล็ก กองกำลังทหารพรานกองทัพบกค่ายปักธงชัยนะครับ ช่วงนี้ก็บรรยากาศรู้สึกว่าอืมอึมครึมนะครับเหมือนฝนจะตกนะฮะเหมือนฝนจะตกนะก็ตกมาหลายวันติดต่อกันแล้วล่ะฮะอ่าที่ต่างจังหวัดนะครับนะ ก็รู้สึกว่าช่วงนี้ ฝนจะเร่งนะครับเพราะจะเข้าฤดูหนาวแล้วครับจะเข้าฤดูหนาวแล้วก็ เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับก็ระมัดระวังด้วยนะครับเวลาฝนตกอะไรประมาณนี้นะครับเวลาขับรถขับราก็ จะใช้ความเร็วมากนักอ่ามากนักนะครับเพราะรถมันจะเหินน้ำนะครับมันเหินน้ำจะเป็นอันตรายนะครับนะ นะครับถ้าเกิดว่า ฝนตกหนักๆนี่น้ำจะท่วมถนนอ่าจะทำให้ ล้อรถไม่สัมผัสกับถนนนะฮะ มันจะเร่งนะครับมันจะเร่ง มันจะเหินที่นี่รถมันจะเหินนะฮะมันจะเหินจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะครับ ครับก็ช่วงนี้ผมก็ยังไม่ได้กลับเข้ากรุงเทพมหานครนะครับก็ยังอยู่ต่างจังหวัดอยู่นะครับ อ่าก็ติดภารกิจหลายๆอย่างอยู่ครับก็เลยยังไม่ได้ อ่า กลับเข้ากรุงเทพมหานครนะครับก็คงจะเป็นประมาณสิ้นเดือนนี้นะครับจะกลับเข้า กรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องของอ่า เรื่องเรื่องของทหารพรานนะครับแต่ว่าเป็น เป็นอดีตสมัยก่อนนะครับทหารพรานสมัยก่อนโดยเฉพาะค่ายปักธงชัยนะครับเนี่ย จะมีการไว้ผมยาวตลอดนะครับไว้ผมยาวนะครับ จะไม่มีผมสั้นส่วนใหญ่จะไม่มีผมสั้นนะครับจะเป็นผมยาวแต่สมัยนี้ก็ ไม่ว่าจะเป็นทหารหรือข้าราชการตำรวจหรือข้าราชการทหารก็จะตัดผมเกรียนนะครับตัดผมเกรียนนะเกรียนครับคือจะรู้เลยนะฮะ ทรงผมจะรู้เลยว่านี่ท่านท่านนี้เป็นรับราชการ เป็นทหารหรือตำรวจจะรู้เลยฮะนะจะรู้นะครับแต่สมัยก่อนเนี่ยจะไม่รู้นะสมัยก่อนจะไม่รู้เลยอย่างอย่างเช่นผมเอ่อ เอ่อสมมติว่า ผมเข้ามาในตัวเมืองจังหวัดใหญ่ๆเนี่ย จะไว้ผมยาวแล้วก็จะแต่งพลเรือนเนี่ย ชาวบ้านโดยทั่วไปก็จะไม่รู้ว่าเป็นทหารนะฮะเพราะว่าหนึ่งเป็นคนตัวเล็กสองผมยาวปะบ่าเงี้ยฮะ แล้วก็แต่งพลเรือนนะฮะแต่งชุดไปเวทไม่ได้แต่งชุดทหารเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะไม่รู้นะครับว่าว่าเป็นทหารนะครับ นอกจากจะแต่งเครื่องแบบเท่านั้นเขาเขาถึงจะรู้ว่าเราเราเราเป็นเป็นทหารนะครับนะ สมัยก่อนเขาเขาเขาไม่ได้กำหนดว่าคุณจะไว้ผมยาวหรือผมสั้นเขานะจะไว้ผมยาวก็ได้ไว้ผมสั้นก็ได้คือไม่มีการบังคับนะ ไม่มีการบังคับว่าจะต้องไว้ผมยาวหรือว่าผมสั้น เพราะตรงนี้เขาไม่ได้มองถึงประสิทธิภาพนะในการรบนะฮะแต่ไว้ผมยาวก็ได้ เอ่อจะไว้ผมสั้นก็ได้นะครับ ขอให้คุณ เวลาเขาเขาคุณขึ้นสนามรบเนี่ยขอให้คุณ เอ่อสู้กับข้าศึกศัตรูได้ก็เท่านั้นเองนะครับไม่ไม่จำเป็นจะต้องไม่เกี่ยวกับผมนะฮะไม่เกี่ยวกับผมนะฮะ คล้ายๆว่าแมวเนี่ยจะสีไหนก็ได้นะฮะสีเหลืองสีแดงสีขาวสีอะไรก็แล้วแต่ขอให้แมวนั้นสามารถที่จะจับหนูได้นะครับ ก็ลักษณะของทหารพรานสมัยก่อนก็เหมือนกันครับจะไว้ผมยาวปะบ่าเวลาขึ้นสนามรบเนี่ย เพราะทหารพรานสมัยก่อนเนี่ย เวลาเขาขึ้นสนามรบเนี่ย ถ้าเป็นจรยุทธ์ก็ใช้เวลานานนะฮะใช้เวลานานหลายหลายเดือนพูดง่ายๆงั้นนะครับผมก็ไม่ได้ตัดหรอกบางบางคนก็อาจจะถือเคล็ดแบบนี้คือว่าเวลากลับมาเนี่ยคืออยู่ในอยู่ในสนามรบเขาจะไม่ยอมตัดผมนะฮะจะไม่ยอมตัดผมเด็ดขาดนะครับแต่เวลากลับบ้านเงี้ยก็จะ ตัดผมนะฮะมันเป็นเคล็ดอีกอย่างหนึ่งขอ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 งเขานะบางคนเขาถือนะบางคนเขาถือบางคนเนี่ย เอ่อต้องให้ให้แม่ตัดผมให้นะฮะตัดผมให้ก่อนให้พ่อกับแม่ตัดผมให้ก่อนหรือพอตัดเสร็จพอเป็นพิธีปุ๊บก็จะเข้าร้านตัดผมประมาณนี้นะครับอย่างเช่นผมอยู่ช่องบกน้ำยืนเนี่ยผมก็ไว้ผมยาวแบบ ปะบ่าอย่างนี้เลยนะปะบ่าอย่างนี้เลยแล้วเป็นคนร่างเล็กด้วยก็เลย เอ่อเคยมีคนมาถามผมนะว่าเอ่อเป็นทหารพรานผู้หญิงผู้ชายนะครับเพราะว่าสมัยก่อนหน้าตาผมจะออกออกคล้ายๆผู้หญิงมั่งเวลาปล่อยผมยาวหน้าตาจะคล้ายจะคล้ายผู้หญิงนะฮะ บางคนเคยมาถามผมเลยนะฮะ อ่ะในศูนย์อพยพเนี่ยเขาถามผมว่า เอ้ยหน้าตาเหมือนทหารเวียดนามจังเลยนะสมัยก่อนทหารเวียดนามจะไม่ค่อยคนคนไม่ค่อยตัวใหญ่นะทหารเวียดนามนะแต่ตัวเล็กนะครับแต่ถามว่ามีประสิทธิภาพในการรบไหมก็ก็มีครับไม่มันไม่เกี่ยวกับว่าจะต้องตัวใหญ่จะต้องรูปร่างสูงใหญ่โป่งอะไรประมาณเนี้ยอ่ะมัน มันมันไม่เกี่ยวกันครับมันเกี่ยวที่จิตใจครับมันเกี่ยวที่จิตใจในการลุกรบต่างหากครับนะ ส่วนส่วนตัวใหญ่ก็มีอ่าอย่างผมนี่เวลาเพื่อนบาดเจ็บเนี่ย เวลาเพื่อนบาดเจ็บเนี่ยผมจะได้ไม่เข้าไปหาเพื่อนหรอกครับเวลาเพื่อนเสียชีวิตหรือบาดเจ็บเนี่ยเขาจะคัดประพวกประเภทตัวใหญ่นะเข้าไปหามนะ อย่างเช่นเราเอาเปอย่างเปผมนั่งอยู่เนี่ยเขาจะเอา เอาเพื่อนที่บาดเจ็บพิการขาขาดอะไรเหยียบกับระเบิดเนี่ยหรือว่าเสียชีวิตเนี่ยหามใส่เปแล้วก็จะเอาไม้สอดกลางไม้สอดกลางแล้วก็จะหามกันนะฮะเขาจะคัดแต่แบบประเภทว่าความสูงเท่าๆกันไล่เลี่ยกันอ่ะอย่างสูงร้อยหกสิบห้าอย่างเงี้ยจะเอาตัวเท่ากันมาร้อยหกสิบห้าครับจะจะเอาร้อยหกสิบกับร้อยหกสิบห้ามามันมันจะ เอ่อน้ำหนักมันไม่กึ่งกันนะฮะมันจะทำให้ให้อีกคนหนึ่งหนักนะอีกคนอีกคนหนึ่งเบาอีกคนหนึ่งหนักมันจะสลับกันอย่างเงี้ยนะครับเขาจะคัด เอ่อคัดคน น้ำหนักเท่าๆกันตัวเท่าๆกันความสูงเท่าๆกันแต่ถ้าพื้นที่มันโล่งเขาก็จะหามกันสี่คนนะครับถ้าเกิดว่าคนเจ็บหรือคนเสียชีวิตเนี่ย ว่ารูปร่างใหญ่นะครับอย่างน้ำน้ำหนักเจ็ดสิบแปดสิบกิโลเนี่ยนะ ก็จะต้องหามกันสี่คนแต่ถ้าเวลาลงเขาลงหุบลักษณะนี้ครับลงเขาลงหุบขึ้นมองเนี่ยก็ต้องพื้นที่มันแคบนะฮะเส้นทางมันแคบนิดเดียว คนข้างหน้าก็ต้องถางป่าไปเป็นทางไปก็ต้องหามกันสองคนครับคนหน้าคนหลังนะหามกันนะ นั่นแหละสมัยก่อนก็เป็นทหารที่ที่ผมยาวมากเลยมีครั้งหนึ่งครับแต่ตอนนั้นทหารอยู่ประมาณ ประมาณยี่สิบกว่ากองร้อยอะทหารทั้งหมดทหารพรานทั้งหมดมีน่าจะมีประมาณสามสิบสองกองร้อยนะถ้าผมจำไม่ผิดสมัยก่อนนะครับ แล้วก็อีกหมวดอีกหนึ่งหมวดทหารพรานหญิงกับอีก ฐานยิงผมไม่แน่ใจว่ามีกี่ฐานนะ ห้าฐานหรือเจ็ดฐานยิงผมก็ไม่แน่ใจนะอ่า อ่าพ่อโป้อ่าพันเอกวันชัยอภุนันท์ยศในสมัยนั้นนะครับพันเอกพิเศษ วันชัยอภุนันท์หรือพวกผมเรียกว่าพ่อโป้พ่อโป้ยศยศของท่านในสมัยนั้นนะ ท่านออกมาซาวเสียงท่านออกมาพูดหน้าแถวเวลาเราเคารพธงชาตินะอยู่ที่บกใหญ่ ออกมาซาวเสียงบอกว่าเอาเสียงส่วนมากบอกว่า จะไว้ผมสั้นหรือผมยาว อ่าอ่า ก็ถ้าจะไว้ผมยาวยกมือขึ้น โอ้โหครับยกมือเพียบเลยครับ ทหารยี่ประมาณยี่สิบกว่ากองร้อยยกมือขึ้นยกมือยี้เลยสลอดเลย ท่านบอกว่าอ้าวใครจะต้องการไว้ผมสั้นมั่งก็ยกประมาณ น่าจะไม่เกินแปดสิบนายนะไว้ไว้ผมสั้นนอกนั้น โอ้โหทั้งทั้งท่านเลยไว้ผมยาวท่านก็เลยใช้ใช้มติตรงนี้ใช้มติตรงนี้ เอ่อไว้ผมยาวตลอดสงสัยจะมีนายทักท้วงมาว่าอยากให้ทหารพรานค่ายปักธงชัยเนี่ย ไว้ผมสั้นคือให้จะให้เป็นระเบียบเรียบร้อยอะไรประมาณนี้นะครับ เมื่อมติออกมาลักษณะนั้น ไว้ไว้ผมยาวท่านก็ถือมตินั้นถือเอาเสียงส่วนใหญ่คือประชาธิปไตยนะถือประชาธิปไตยว่าเออเมื่อเมื่อทหารต้องการไว้ผมยาวท่านก็ไม่ขัดข้องก็ไว้ผมยาวเหมือนเดิมเพราะว่าจะผมยาวผมสั้นมันก็ไม่เกี่ยวกับการรบนะครับมันไม่เกี่ยวกับการรบนะครับ มันเกี่ยวอยู่ที่จิตใจ สภาพร่างกายเราจิตใจเราแข็งแกร่งพอไหมที่จะเข้าสู่สนามรบนะเขาจะไว้ผมยาวผมแต่ละคนเนี่ยครับเวลาอยู่ในสนามรบเนี่ยจะปะบ่านะครับจะปะบ่าเลยแต่ละคนเนี่ยบางคนมัด มัดมัดเป็นมัดเป็นเหมือนผู้หญิงนะครับมัดผมข้างหลังเนี่ยเป็นเหมือนผู้หญิงเลยนะฮะนะว่าผมยาว สมัยก่อนก็ยังยังอย่างที่ผมอยู่ช่องบกน้ำยืนน่ะนะ สองปีกว่าก็ โอ้โหนะครับดูไม่จืดเลยนะผมนี่ยาว แทบ พูดง่ายว่า มันยาวลงลงลงมาเลยเลยไหลผมไปอีกอะคิดดูสิครับเลยไหลผมไปอีกเลยผมยาวแล้วก็เสื้อผ้าก็ไม่ได้ซักเสื้อผ้าสามสี่เดือนห้าเดือนจับมาตั้งได้เลยพูดง่ายกางเกงชุดทหารเนี่ยเอามาตั้งอย่างนี้ได้เลยมันแข็งอ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้ซักนะฮะมันไม่ได้ซักมันก็เลยแบบ เออผมก็ยาวกับน้ำก็ไม่ได้ค่อยอาบ แปรงฟันอย่างเดียวนะครับสมัยที่รบกับทหารเวียดนามอยู่ช่องบกน้ำยืนนะฮะนั่นก็ไว้ผมยาวยาวที่สุดเลยที่เท่าที่ผมเคยไว้ผมยาวมานะพูดง่ายๆงั้นนะนะช่วงที่ผมมาเป็นทหารพรานใหม่ๆเนี่ยก็เกือบ ไม่ได้รับคัดเลือกเป็นทหารนะ คนคนคนสุดท้ายคือคนที่แปดสิบนะครับเขาถึงขานชื่อขนาดนั้นก็ยังเกือบไม่ได้เป็นอีกนะครับ นะช่วงที่ผมฝึกอยู่ก็ไว้ผมยาวนะครับจะมีทหารอ่ะ ช่วงที่ฝึกด้วยกันก็มีหน่วย sapper รุ่นแรกนะครับฝึกฝึกด้วยกันนะเขาก็ฝึกอยู่อีกกองร้อยหนึ่งผมก็ฝึกอีกกองร้อยหนึ่ง ทหารในสมัยสมัยนั้นอ่ะคือคือไม่มีใครไว้ผมผมผมสั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น นายทหารระดับ ตั้งแต่ร้อยโทร้อยเอกอะไรประมาณเนี้ยยกเว้นในในระดับนายพันขึ้นไปนะครับยกเว้นระดับนายพันขึ้นไปที่ท่านจะต้องดูแล ผู้ใต้บังคับบัญชานะครับแต่ก็ไม่ถึงว่าสั้นเป็นเกรียนนะฮะสั้นแบบประเภทรองทรงนะฮะรองทรงอาจจะรองทรงรองทรงสั้นรองทรงยาวประมาณนี้นะครับไม่ใช่ว่าจะเอ่อไว้เกรียนเหมือนสมัยนี้นะครับ ท่านท่านก็ท่านก็จะไว้แบบประเภทรองทรงสูงรองทรงสั้นนะฮะอ่าส่วนพวกระดับนายสิบพวกจ่าพวกอะไรเนี่ยหรือว่าระดับ ระดับต่ำกว่าร้อยเอกหรือลงมาเนี่ยก็จะส่วนใหญ่ก็จะไว้ผมยาวนอกจากผู้บังคับบัญชาที่จะเป็นหัวหน้าส่วนแยกเงี้ยหรือว่าเป็น รองหัวหน้าส่วนแยกหรือว่าเป็นระดับผู้บัญชาระดับสูงขึ้นไปอีกบางบางท่านอาจจะไว้ผมยาวแต่บางท่านก็อาจจะไว้ผมสั้น ซึ่งประสิทธิภาพในการไว้ผมยาวหรือผมสั้นเนี่ย มันก็ไม่เกี่ยวกับการรบนั่นแหละที่ผมเคยบอกไว้นะครับมันอยู่มันอยู่มันอยู่ที่จิตใจจิตใจของเราลุกลุกรบไหมจิตใจของเรากล้าหาญไหมนะครับ เด็ดเดี่ยวไหมนะฮะนั่นนั่นการรบนั่นคืออยู่ที่จิตใจนะครับไม่ได้อยู่ที่ว่า ไม่ไม่ได้อยู่สภาพร่างกายของคุณว่าเออคุณไว้ผมยาวนะคุณอย่างนั้นอย่างนี้นะมันไม่ถูกต้องคุณจะเข้าสู่สนามรบคุณต้องมีระเบียบวินัยทหารมันมีระเบียบวินัยอยู่แล้วแหละครับครับถึงจะไว้ผมสั้นหรือผมยาว โดยโดยหน้าที่โดยโดยหลักการแล้วนะครับ เขาก็มีระเบียบวินัยอยู่แล้วนะเขาก็มีมีระเบียบวินัยในตัวอยู่แล้วถ้าเกิดว่าไม่มีระเบียบวินัยมันก็มันก็ยิงกันตายนะครับทหารแต่ละคนก็มีปืนนะครับใช่ไหมมีมีมีระเบิดมีปืนเงี้ยนะ ถ้าเกิดว่าไม่มีระเบียบวินัย มันก็จะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันทำให้เกิดการ ใช้อาวุธ ประหัตประหารกันนะครับก็ถามว่าเคยมีไหม ที่ทหารยิงกันตายมันก็มีครับอย่างเช่นกองร้อยผมก็ ก็ก็มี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 หลายคนฮะมีหลายคนบางบางคนอาจจะทำปืนลั่นใส่กันตายบางคนอาจจะตั้งใจยิงกันตายนี่ก็มันก็มีนะกองร้อยผมก็ก็หลายศพนะครับแต่ถามว่ามีบ่อยไหมก็ อืมอืมก็ อาจจะเป็นแต่ละปีนะฮะปีสองปีอาจจะมีครั้งหนึ่งประมาณนี้นะครับแล้วก็ผมเคยพูดไว้แล้วมันเป็นมันเกี่ยวกับอาถรรพ์นะครับเกี่ยวกับอาถรรพ์เกี่ยวกับพวก ปืนอย่างเงี้ยอันนะอาวุธปืนที่เราใช้อยู่เนี่ยเราไป ฆ่าศัตรูเงี้ยนะฆ่าศัตรูมั่งอะไรมั่งมันอาจจะมีวิญญาณสิงสู่อะไรประมาณเนี้ยแล้วเอา ปืนกระบอกนั้นแหละก็ก็ อาจจะเอามายิงเพื่อนฝูงตายทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยมันก็มันก็มีมั่งเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาไม่ว่าจะเป็นหน่วย ทหารหรือตำรวจเขาก็มีการยิงกันยิงกันนะนานๆที่อาจจะยินข่าวแบบนี้ซึ่งเป็นเรื่องผมถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับนะถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาครับบางครั้งคนเราก็อาจจะระงับความโมโหโทโสไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับอาจจะมีการ ใช้ปืน ปิดชีพตัวเองหรือปิดชีพเพื่อนฝูงประมาณนี้สรุปแล้วก็คือสมัยก่อนทหารพรานเนี่ย ค่ายปักธงชัยนะฮะแต่ส่วนอื่นค่ายอื่นผมก็มองว่าเขาเป็นผมยาวเหมือนกันนะ ค่ายอื่นนะไม่ว่าจะเป็นทางเขากิ่วมั่งทหารพรานกองทัพภาคมั่งกองทัพภาคที่หนึ่ง กองทัพภาคที่สองหรืออะไรเนี่ย ก็จะไว้ผมยาวแต่แต่แต่ส่วนใหญ่แล้วค่ายปักจะไว้ผมยาวมากกว่าส่วนส่วนที่อื่นเขาก็จะประมาณประเภทว่าจะประมาณรองทรงอะไรประมาณนี้รองทรงสั้นรองทรงยาวอะไรประมาณนี้นะฮะแต่แต่ค่ายปักก็จะปล่อยเลยเขาจะไม่บีบบังคับในในเรื่องการ ไว้ไว้ทรงผมนะฮะไว้ทรงผมหรืออะไรเนี่ยเขาจะไม่บีบบังคับหรือแม้หรือแม้แต่การแต่งกายนี่ก็ไม่ไม่ถึงขนาดว่าจะต้องบีบอาจจะต้องแต่งชุดทหารเป๊ะตลอดอะไรประมาณนี้นะเวลาขึ้นรบเนี่ยอาจจะเป็นบางคนอาจจะเป็นกางเกงวอร์มมั่งอย่างเงี้ยใส่รองเท้าผ้าใบอย่างเงี้ยอ่า เสื้อแต่เสื้ออาจจะเป็นเสื้อทหารเงี้ยเพราะว่าบางทีกางเกงมันขาดการสนับสนุน การสนับสนุนพวกไอ้ เครื่องนุ่งห่มนี่มันอาจจะ ขาดแคลนนะฮะไม่ใช่ถึงขาดแคลนแต่ว่าส่งกำลังบำรุงมันมันอาจจะแบบติดขัดหลายๆอย่างติดขัดปัญหาหลายๆอย่างก็ต้องมีอะไรก็ต้องใส่ไว้ก่อนอะไรประมาณนี้นะครับนะฮะก็จะไม่เน้นเรื่องพวกนี้เวลาเข้าสู่สนามรบนะจะไม่ค่อยเน้นเรื่องเรื่องเรื่องระเบียบวินัยในการแต่งกายมากนักนะครับแต่ทหารพรานค่ายปักก็ได้สร้างชื่อเสียงให้กับ ค่ายปักให้ สร้างวีรกรรมสร้างชื่อเสียงให้กับกองทัพบกนะครับ กองกองทัพบก มาตลอดนะตลอดเวลาที่ที่ตั้งค่ายมาจนจนถึงเวลาค่ายเราถูกยุบไปนะครับซึ่งถามว่าผมผมเสียดายไหมกับค่ายปักธงชัยที่โดนยุบไปผมก็เสียดายครับนะผมเสียดายมากเลยเพราะว่าทหารเหล่านั้นเป็นทหาร ผู้ที่มีประสบการณ์ มากนะครับในการรบในการอะไรเนี่ยครับเคยรบกับทหารต่างชาตินะเคยรบกับทหาร เขมรแดงรบกับทหารเวียดนามเคยรบกับผคโจรจีนคอมมิวนิสต์แล้วก็โจรแบ่งแยกเดียอะไรหลายๆอย่างนะครับเคย พูดง่ายว่าเขามีประสบการณ์ในการรบมีประสบการณ์ในการต่อสู้นะครับแต่เมื่อมาโดนยุบแล้วมันก็เป็นที่น่าเป็นที่น่าเสียดายแต่ผมไม่ทราบว่าทำไมเขาถึงยุบค่ายปักธงชัยนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันถึงผมเข้าใจผมอาจจะไม่พูดนะครับนะผมอาจจะรู้ในลึกๆผมเนี่ยผมอาจจะรู้ทำไมเขาถึงยุบค่ายปักธงชัย นะแต่ผมจะไม่พูดไปนะครับ ก็ถือว่า ค่ายเราสร้างวีรกรรมนะ ให้กับประเทศชาติมาปกป้องพื้นแผ่นดินมาแบบ ตลอดเวลาหลายหลายปีนะครับหลายปีเลยแหละครับ สามสิบสี่สิบปีแล้วค่ายปักสร้างวีรกรรมให้กับ สร้างวีรกรรม ให้กับค่ายปักธงชัยให้กับ ทุกกองร้อยนะทุกกองร้อยที่เขาสร้างวีรกรรมเก่งไหมทุกกองร้อยเก่งทุกกองร้อยครับไม่มีใครเก่งคนเดียวหรอกครับนะฮะ ไม่มีใครเก่งคนเดียวแล้วก็ไม่มีกองร้อยไหนที่เก่งกองร้อยเดียวนะครับผมจะบอกให้นะครับนี่คือความสัตย์จริงนะครับ ถามว่าผมเก่งคนเดียวไหมไม่ครับ ผมไม่ได้เก่งคนเดียวทหารกองร้อยผมเก่งไหมเก่งแต่ก็ไม่ได้กองร้อยผมเก่งไหมก็ต้องเก่งทุกทุกกองร้อยในค่ายปักธงชัยสามสิบกว่ากองร้อยเนี่ยนะ เวลาเราไปรบเราไปร่วมเวลาเราเราไปรบ เวลาเราไปรบเราไปร่วมกันเนี่ยนะฮะมันมันจะต้องประสานงานกัน มันจะต้องประสานงานกันนะครับมันจะต้องประสานงานกันเราถึงจะเอาเข้าสู่สนามรบได้นะครับนะฮะมันถึงจะเอาชัยชนะจากศัตรูได้นะครับ นะครับก็เรื่องทหารไว้ผมยาวก็พอเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ